8 เมษายน 2568 เรื่องการกระทำไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและบทบัญญัติกฎหมายอื่นๆและการกระทำผิดตามมาตราจริยธรรมของคณะรัฐมนตรี เรียนคณะรัฐมนตรี เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและประชาชน ขอกล่าวหาว่า โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 3 ซึ่งวางหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและหลักความผูกพันการกระทำทั้งหลายของคณะรัฐมนตรี รัฐสภาศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐทุกองค์กร ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย และหลักนิติธรรมโดยมีหลักการดังกล่าวเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและความผาสุกของประเทศชาติและประชาชนโดยรวม จึงทำให้กรอบการใช้อำนาจอธิปไตยโดยฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารต้องผูกพันโดยหลักการดังกล่าว การกระทำทั้งหลายของคณะรัฐมนตรีที่ได้ลงมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร และนำเสนอต่อประธานรัฐสภาเพื่อพิจารณาต่อไปเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ของชาติพ.ศ. 2560 เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อบัญญัติอันเกี่ยวกับมาตราทางจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 219 และมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรง ตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาล รัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ซึ่งนำมาบังคับใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วย จึงขอร้องเรียนและกล่าวหาการกระทำของคณะรัฐมนตรีที่ลงมติเห็นชอบในร่างกฎหมายดังกล่าวด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. การกระทำทั้งหมดของคณะรัฐมนตรีที่ลงมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบการธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 65 พระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ของชาติพ.ศ. 2560 และประกาศพระบรมราชโองการเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีลงวันที่ 6 ตุลา พ.ศ. 2561 ในส่วนสำคัญคือ วิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ระบุว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากการกระทำดังกล่าวไม่ปรากฏในนโยบายของรัฐบาลที่เสนอต่อรัฐสภา แต่อาจเกิดจากวิสัยทัศน์ ของนายทักษิณชินวัตรผู้เคยต้องโทษจากการกระทำผิดอันเกี่ยวข้องกับการทุจริตต่อหน้าที่ในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยไม่เคยปรากฏในนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยและนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาล อันเป็นการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 162 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า มาตรา 162 คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติและต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้ในการดำเนินนโยบายโดยไม่มีการลงมติไว้วางใจทั้งนี้ภายใน 50 วันนับตั้งแต่เข้ารับหน้าที่ การกระทำดังกล่าวของคณะรัฐมนตรีจึงเป็นการกระทำหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 161 นอกจากนี้ ยังกระทำอันเป็นการกล่าวก้าวล่วงต่อคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ที่กล่าว ต่อองค์พระมหากษัตริย์มาตรา 161 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า ก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประเทศเพื่อประโยชน์ของประเทศ และประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยดังกล่าวและการกระทำของคณะรัฐมนตรีเห็นได้ว่าการให้ความเห็นชอบและเสนอร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาในสภาซึ่งไม่ปรากฏในนโยบายหาเสียงของพรรคการเมือง รวมทั้งรัฐบาล เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่จะคุ้มครองชาติและประชาชนจากการแสวงหาผลประโยชน์อันไม่ชอบของกลุ่มทุนนิยมธุรกิจที่กอบโกยแสวงผลประโยชน์ด้วยวิธีการต่างๆทั้งที่ชอบและไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยไม่รู้จักความพอเพียงและเป็นหลักที่มีวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันตนให้อยู่ได้ทั้งในยามปกติและยามวิกฤต นอกจากนี้การกระทำของคณะรัฐมนตรี ยังเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนมาเฟียการพนันต่างชาติเพียงบางกลุ่ม โดยที่ประเทศไทยจะได้รับความสูญเสียและความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ การมีอาชญากรรมการฟอกเงินและกระทบต่อสังคมทุกระดับอย่างมากมายเป็นเวลายาวนาน ร่างกฎหมายนี้ จึงเป็นร่างที่ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงอบายมุข ที่จะเกิดขึ้นในสถานบันเทิงครบวงจรและการพนันออนไลน์ที่จะมีการพยายามทำให้กฎหมายแอบแฝงอยู่กับบ่อนคาสิโนและจะทำให้มีการเล่นการพนันที่แพร่หลายจนไม่อาจควบคุมได้ อาจส่งผลทำให้เยาวชนของชาติเข้าไปมัวเมาในการพนันหลายรูปแบบจนทำให้เสียผู้เสียคนอันอาจส่งผลให้ ก่ออาชญากรรมและขบวนการค้ามนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย อันจะทำให้เยาวชนเหล่านั้นกลายเป็นพลเมืองที่ด้อยคุณภาพของประเทศชาติรวมทั้ง นำไปสู่ความวิบัติของบ้านเมืองในอนาคตอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้น หลักเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นหลักสำคัญที่ถูกกำหนดขึ้นเป็นวิสัยทัศน์ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตามประกาศพระบรมราชโองการเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ลงวันที่ 6 ตุลา พ.ศ. 2561 ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ของชาติ พ.ศ. 2560 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 65 มาตรา 35 วรรค 1 และวรรคท้าย ดังนั้นร่างกฎหมายดังกล่าวจึงเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและประกาศ พระบรมราชโองการเรื่องยุทธศาสตร์ 20 ปี การกระทำทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายดังกล่าวข้างต้นจึงถือได้ว่า เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน กองทัพธรรมและประชาชนจึงขอกล่าวหาว่าการกระทำของคณะรัฐมนตรีที่ลงมติเห็นชอบในร่างกฎหมายดังกล่าวและนำเสนอต่อประธานรัฐสภาเพื่อดำเนินการต่อไปเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยอำนาจของคณะรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 65 มาตรา 75 มาตรา 111 มาตรา 162 มาตรา 219 อีกทั้ง ยังขัดแย้งต่อประกาศพระบรมราชโองการเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พ.ศ. 2560 ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ตรวจการ ตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ซึ่งใช้บังคับกับคณะรัฐมนตรีในหมวดหนึ่งมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 หมวด 2 มาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยม ข้อ 11 ข้อ 12 ข้อ 13 อันเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามข้อ 27 อีกทั้งเป็นการไม่รับฟังมติของมหาชนจำนวนมากที่ไม่ยอมรับร่างกฎหมายดังกล่าว การและกล่าวได้ว่าเป็นการทรยศต่อมติของประชาชน ที่มอบความไว้วางใจแก่พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและประชาชนจึงขอกล่าวหาคณะรัฐมนตรีว่า กระทำไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและบทบัญญัติอื่นตามกฎหมายอื่นๆและกระทำผิดตามมาตรฐานจริยธรรมของคณะรัฐมนตรี จึงเรียนมาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบ นี่เป็นประกาศ ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญผิดประมวลกฎหมายจริยธรรม ผิดหลักยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี วันนี้แจ้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการในฐานะประชาชนแจ้งข้อกล่าวหาให้รัฐบาลทราบว่าพวกท่านกำลังทำผิดกฎหมายเสียเอง เรื่องนี้ไม่ได้แจ้งแค่ข้อกล่าวหาพี่น้องครับเรื่องนี้ต้องขึ้นตรงขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการ ให้กับตัวแทนฝ่ายรัฐบาลที่จะมารับทราบข้อกล่าวหา พี่น้องที่เคารพครับ ก็ไม่เป็นมาตรการทางกฎหมายที่ เราต้องยื่นและก็แจ้งให้ทางคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ นอกเหนือจากพลังของพี่น้องที่แสดงออกในการรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แต่มาตรการทางกฎหมาย ก็ต้องเอาจริงเอาจัง เห็นชัดเจนว่าการกระทำที่เป็นนโยบายโดยไม่ได้หาเสียงขัดทั้งประมวลกฎหมายจริยธรรมขัดทั้งยุทธศาสตร์ของชาติ ขัดทั้งแนวยุทธศาสตร์ชาติเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงการเล่นการพนันไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงแน่ เป็นธุรกิจที่มอมเมาพี่น้องประชาชนเยาวชนคนทั้งประเทศ ถ้ามติครม.ซึ่งผ่านไปแล้วเท่ากับเป็นการกระทำผิดที่สำเร็จแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับครม.กระทำผิดสำเร็จ พรุ่งนี้เราไปแสดงพลังกันที่สภา ถ้าสภาผ่านรับร่างสสทั้งหลายที่รับหลักการรับร่างก็เท่ากับร่วมกันกระทำผิดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปปราศัยกันต่อที่เวทีพี่น้องจะได้ไม่ร้อนแดดเพราะว่า ขบวนการน้ำหมากกำลังจะถีบขบวนการฟันน้ำนมที่ในทำเนียบรัฐบาล มาบอกเราน้ำหมากแต่พวกคุณฟันน้ำนมยังไม่เกิดเลย